จากแนวคิดในเรื่องของการจัดเก็บภาษีทองคำนะครับทำให้แฟนคลับและก็นักลงทุนในทองคำต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับโดยเสียงจากฝั่งของทางภาครัฐและก็เอกชนบางส่วนเนี่ยมองว่าการส่งออกทองคำเป็นสาเหตุทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น ส่วนทางฟากฝั่งของผู้ค้าทองคำนะครับกลับมองว่าการเก็บภาษีทองคำนั้นไม่ใช่ทางออก แล้วการเก็บภาษีทองคำจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าซ้ำเติมนักลงทุนกันแน่ What's up Wealth รายการที่เราจะ up level ความ wealth จะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมกันครับ จากกระแสข่าวนะครับที่กระทรวงการคลังอยู่ในระหว่างหารือถึงแนวคิดในการจัดเก็บภาษีจากการซื้อขายทองคำโดยเฉพาะธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็การซื้อขายทองคำในรูปแบบของเงินบาท เพื่อเป็นการชะลอผลกระทบของค่าเงินบาทนะครับที่แข็งค่ามากที่สุดในรอบ 4 ปีขณะที่การซื้อขายทองคำด้วยเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐหรือว่าในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอาจจะได้รับการยกเว้น โดยถ้าเราไปดูกันถึงตัวเลขการส่งออกทองคำของประเทศไทยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาจะพบว่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 69% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2567 คิดเป็นมูลค่าราว 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 254,000 ล้านบาท ในขณะที่ราคาทองคำโลกนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่า 40% จากต้นปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะนะครับการส่งออกทองคำจากประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกติจนมีการเรียกร้องนะครับให้มีการสอบสวน ว่าธุรกรรมดังกล่าวอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือว่าการฟอกเงินหรือไม่ ซึ่งการส่งออกทองคำที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นอีกด้วย และเมื่อเราดูข้อมูลนะครับตั้งแต่ต้นปี 2568 ที่ผ่านมาค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นไปแล้วกว่า 7% ซึ่งเป็นการแข็งค่าขึ้นที่ไม่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจการที่ค่าเงินบาทแข็งค่ามากกว่าสกุลเงินอื่นในภูมิภาคนะครับนอกจากจะได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐแล้วยังมีปัจจัยจากราคาทองคำที่มีความสัมพันธ์กับค่าเงินบาทมากกว่าสกุลเงินอื่นในภูมิภาค ทำให้เมื่อราคาทองคำปรับขึ้นค่าเงินบาทจึงแข็งค่ามากกว่าสกุลเงินอื่นในภูมิภาคซึ่งกระทรวงการคลังนะครับได้หารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยถึงแนวคิดในการจัดเก็บภาษีทองคำในรูปแบบของภาษีธุรกิจเฉพาะหรือว่า Special Business Tax ซึ่งหากผู้ขายทองคำนะครับแปลงรายได้จากดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินบาทธุรกรรมดังกล่าวอาจถูกเก็บภาษีแต่ยังไม่มีการสรุปอัตราที่จะเรียกเก็บนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่และจะตัดสินใจกันอีกครั้งหลังจากคณะรัฐมนตรีใหม่เข้ารับตำแหน่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางฟากฝั่งของผู้ค้าทองคำโดยนางสาวธิพานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัด ก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงแนวคิดในการจัดเก็บภาษีทองคำนะครับ เพื่อเป็นการสกัดกั้นเงินบาทไม่ให้แข็งค่าขึ้น โดยกล่าวว่าข้อเสนอดังกล่าวนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลให้เงินบาทหยุดแข็งค่า แต่จะส่งผลให้ผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่และรายย่อย ในมิติของเศรษฐกิจและการจ้างงาน นอกจากนี้นะครับการจำกัดช่องทางดังกล่าวอาจทำให้ผู้ลงทุนรายย่อยและผู้บริโภคเข้าถึงทองคำได้ยากขึ้น อาจจะกระทบต่อความนิยมในการออมและลงทุนทองคำส่วนการที่ค่าเงินบาทนะครับแข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถึงแม้ว่าจะแข็งค่าขึ้นมากกว่าสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค ก็ยังถือว่าอยู่ในกลไกที่ปกตินะครับ เพราะได้รับแรงหนุนจาก Dollar Index ที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องกว่า 10% นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา โดยปัจจัยหลักๆนะครับมาจากการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดความกังวลต่อความเป็นอิสระของเฟดหนี้สาธารณะของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ความไม่แน่นอนด้านนโยบายของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกระแส Sell America และก็ De-dollarization ซึ่งส่งผลกดดันต่อสกุลเงินดอลลาร์ ในขณะที่การส่งออกทองคำของไทยนะครับมีผลต่อค่าเงินบาทค่อนข้างจำกัด เพราะว่าทองคำนะครับไม่ใช่ปัจจัยหลัก ที่กระทบต่อค่าเงินบาทเท่านั้น และที่สำคัญนะครับประเทศไทยนำเข้าทองคำมากกว่าส่งออกครับเพราะเมื่อเทียบมูลค่าการส่งออกทองคำของไทยที่อยู่ที่ 254,000 ล้านบาทถึงแม้จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่มูลค่าการนำเข้าทองคำในปีนี้ก็สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ระดับ 390,000 ล้านบาท ซึ่งผลการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างทองคำและอัตราแลกเปลี่ยนในประเทศไทยนะครับพบว่าเมื่อการส่งออกทองเพิ่มขึ้นทำให้ค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งขึ้น แต่ตัวแปรทั้งสองนี้นะครับมีความสัมพันธ์กันในระดับต่ำมากทองคำเป็นปัจจัย หนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยเสริมของเงินบาทเท่านั้นนะครับไม่ใช่ปัจจัยหลัก ส่วนแนวคิดที่จะซื้อขายทองคำนะครับด้วยเงินสกุลดอลลาร์ไม่ผ่านเงินบาทไม่ต้องแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนนั้นแม้จะมีแนวคิดนี้นะครับเพื่อให้ซื้อขายทองคำเฉพาะในสกุลเงินดอลลาร์ตัดผลกระทบต่อเงินบาทแต่ผลการศึกษาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าการส่งออกทองมีผลต่อค่าเงินบาทเพียงเล็กน้อยทั้งนี้นะครับเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เรื่องของภาษีทองคำ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับมีหลายๆประเทศในโลกนะครับที่มีการจัดเก็บภาษีทองคำกันอยู่แล้วเช่นการซื้อทองคำในฝรั่งเศสนะครับจะไม่มีการเก็บภาษีแต่เมื่อมีการขายทองคำจะถูกเก็บภาษี 11.5% นอกจากนี้นะครับยังมีภาษีกำไรจากการขายหรือ Capital Gain Tax ที่ 36.2% อีกด้วย เช่นเดียวกับในอิตาลีนะครับที่มีการจัดเก็บภาษีจากการขายทองคำในกรณีที่มีกำไร สำหรับนักลงทุนทั่วไปจะถูกเรียกเก็บภาษีที่ 12.5% และนิติบุคคลจะอยู่ที่ 6% ในขณะที่รัฐบาลเวียดนามนะครับได้เสนอให้มีการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการซื้อขายทองคำ เพื่อให้ตลาดมีความโปร่งใส ควบคุมการเก็งกำไรหลังจากเกิดการผันผวนรุนแรงนะครับของราคาทองคำในประเทศ แต่ก็มีอีกหลายประเทศนะครับที่ไม่มีการเก็บภาษีทองคำไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรเบลเยียมเยอรมนีและก็สวิตเซอร์แลนด์เป็นต้นแต่จะมีการเรียกเก็บภาษีการซื้อขายโลหะมีค่าอย่างอื่นนะครับเช่น silver เป็นต้น แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้นะครับการเก็บภาษีทองคำยังคงเป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้น ซึ่งยังคงต้องศึกษาหารือและก็ประเมินผลกระทบร่วมกันนะครับกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลผู้ค้าทองคำและก็นักลงทุนเองแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ความคิดนะครับก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และก็แสดงความคิดเห็นออกมาเป็นสองฝั่งทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าในอนาคตเกิดการเก็บภาษีจากทองคำขึ้นจริงๆความน่าสนใจของการลงทุนในทองคำของนักลงทุนก็จะลดลงความต้องการซื้อทองคำหรือสะสมทองคำก็จะลดน้อยลงไปด้วย ดังนั้นนะครับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องจำเป็นที่จะต้องหาทางออกในการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมตรงจุดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบลุกลามไปยังอุตสาหกรรมทองคำได้ครับ